เนี่ย คุณรู้ป่ะเคยมีคนมาบอกผมอย่างนี้บอกว่าผมชอบเวลากวินยิ้มกลุ้มกลิ่มมากเลยครับ มันดูโรคจิตดีแล้วมันคือการบอกต่อหน้า เจอกันในชีวิตจริงอ่ะแล้วพูดอย่างเงี้ย แล้วผมทำตัวไม่ถูกเว้ย ผมไม่รู้ว่าผมควรจะตอบสนองยังไง กับประโยคเนี้ย คือแบบ ทำไมมึงชอบล่ะที่ชอบที่โลกมันดูโรคจิตดีผมชอบแล้วผมก็ทำตัวไม่ถูกอ่ะก็เอากูควรจะตอบยังไงหรอทำไมถึงชอบอะไรแบบนี้ยิ้มใส่เขาเลยครับจริงๆอ่ะถ้าเขาไม่พูดประโยคที่สองว่าแบบ ผมชอบมันดูโรคจิตดีอ่ะ ผมจะยิ้มใส่นะแบบนั้นใส่เขานะ แต่พอเขาพูดมาปุ๊บกูกระตุกเลยกูรอยยิ้มกูกระตุกอ่ะมันหุบแบบปุ๊บเลยทำตัวไม่ถูกจริงๆเรากำลังจะนัดยิ้มบ้า ผมบอกเลยเนี่ยเป็น creator มา10 ปี10 กว่าปีเนี่ย กูเจออะไรแปลกๆเยอะมาก อันนี้เป็นสิ่งที่เจอมาแล้วไม่ได้รู้สึกว่ามันน่ากลัวหรืออะไรแต่ รู้สึกแปลกๆอ่ะทำตัวไม่ถูกเลยปกติผมจะไหลไปกับสถานการณ์ได้นะ แต่อันนี้ทำตัวไม่ถูก ใช้โปเกบอล มันมีอีเวนต์อะไรเหรอครับอีเวนต์ตอนนี้เก็บ45 win ครับแล้วได้เหรียญตาครับ ได้ริบบิ้นก็แล้วกันชนะ45ครั้ง ติดพลังงานกันให้มันตีน็อกไปผมรู้สึกว่า deck เท่ๆมันเยอะขึ้นว่ะไอ deck พิษเนี่ยผมว่ามัน แจ๋วมันแจ๋วมากนะ ผมว่ามันเฟี้ยวมากนะ ประหลาดใจที่มีคนชอบในด้านมืดทำตัวไม่ถูกจริงๆคุณผมไปไม่เป็นจริงๆ เอาละ นี่คือสิ่งที่เด็กสะท้อนไม่อยากเจอที่สุดนะครับนั่นก็คือการ ผมคิดว่านะผมจะต้องขึ้นไปเลยครับ ขึ้นไปตีเขาก่อนเพราะว่าเบนซ์เขามีแค่ใบเดียว จริงๆมันก็ตายนี่หว่า คุ้มป่ะมันก็จะโดน40อาจจะไม่คุ้มแต่ เหมือนจะเลือกพลาดไปหรือเปล่า แต่ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่แล้วไคริวเหรอครับเด็กไคริวเหรอ เด็กไคริวดูคลิปเก่าได้เลยนะครับอุ้ย ทำไมมันอยากตีตัวนี้วะ ฮะทำไมมันอยากตีตัวเนี้ย เขาเชื่อว่าเราไม่มีพีจอตแน่เลย ขอเรียกพีจอตเถอะไม่อยากเรียกชื่อ Official ไทยพีเจียดเลยอะ หัวเราะอะไร
อ๋อพอดี
ไม่อยากเรียกพีเจียดอ่ะมัน ใครไม่แปลว่า บ้า คิดเหมือนกันใช่ไหม แม่งแต่ละตัวชื่อภาษาไทยอ่ะ พีเจียดชื่อไทยดีพี มันโคตรเกลียดเลย มีอีกหลายตัวเลยนะพจมะอย่างเงี้ยชื่อโพจมะสระโออ่ะโพดแล้วบางคนก็อ่านโพจมะ ไม่เข้าใจทำไมไม่สะกดให้มันดีๆมันมีอยู่ตัวหนึ่ง ตอน2 ปีที่แล้วมันอยู่ใน meta ของการ์ดเกมไม่เชิง meta หรอกแต่มีคนเอามาเล่นก็คือโกลุกอ่ะ แล้วภาษาไทยมันเขียนว่าโกลูก แล้วผมก็เข้าใจ มากๆเลยนะกับการที่ บางคนมาเล่นการ์ดเกมแล้วแบบไม่ได้รู้จักชื่อมันมาก่อนอ่ะ แล้วเขาอ่านอ่ะขอติดพลังงานไปที่โกลูกครับ ผมเล่นอยู่เว้ยผมเล่นการ์ดอยู่เว้ย ผมชอบดูมือตัวเองตอนที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามใช่ไหมเพราะว่า ถ้าเป็นคนที่ผมเห็นว่าไม่น่าจะเหลี่ยมอ่ะผมก็ จะฟังแล้วผมจะรู้ว่าเขาทำอะไร ขอติดพลังงานไปที่โกลูกครับ โกลูกคือตัวอะไรวะ ยื่นหน้าไปดูอ๋อโกลูกเหรอ แล้วสีหน้าผมออกผมเชื่อว่าสีหน้าผมออกว่าแบบมันมีอะไรสักอย่างอ่ะแล้วฝ่ายตรงข้ามก็อารมณ์เด็กใหม่หรืออะไรประมาณนั้นอ่ะเพราะเขาก็เล่นเด็กไม่ meta ใช่ไหมเขาก็แบบอะไรเหรอทำไมนะทำไมนะพี่โกลูกอ่ะคือกูตกใจโกลูกมากตัวเชี่ยอะไรวะเศร้าเลย คนที่เรียกมอนจาร่าว่า มอนจาร่าก็คือมอนจาม่าไคริกีไม่ใช่กี้ ผมอธิบายให้ฟังอันนี้ในมุมมองการตลาดแล้วก็การทำ branding นะครับทำไมเขาถึงทำชื่อแบบนี้ผมจะบอกให้ฟังหลักการมันก็คือสมมุติเป็นปิกาจูปิกาจูเป็นมาสคอตใช่ไหมชื่อจริงๆมันต้องเป็นปิกาจูปิกะแปลว่าวิบวับนะภาษาญี่ปุ่นยังไงมันก็ต้องปิกะแต่ทำไมมันเป็นพิคาชูถ้าพิกะเนี่ยมันไม่มีความหมายด้วยซ้ำในภาษาญี่ปุ่นแต่ สมมุติคุณทำ branding ของโปเกมอนอ่ะแล้วคุณจะต้องเอาชื่อเนี้ยไปติดอยู่ในตามสินค้า license ต่างๆแล้วมันเป็นปอปาสระอิเลข7กะจูแล้วก็ คือมันไม่สวยบอกตามตรงมันไม่สวยใช่ไหมมันทำสินค้าออกมาแล้วมันไม่น่าซื้อการเปลี่ยนเป็นพิคาชูมันดูสวยงามแล้วเสียงมันก็ไม่ได้แย่มันก็เลยมีการเปลี่ยนแบบนี้นะครับต้องพูดตามตรงว่า วรรณยุกต์ของภาษาไทยอ่ะมันอาจจะไม่ค่อยสวยงามเวลาไปทำ branding แต่พิกาชูเคสนี้ผมเข้าใจไงแต่ไคลิกกี้แบล็กกี้อย่างเงี้ยกูขอเธอวะตัดออกทำไมแล้ว แบล็กกี้ในการ์ดมันชื่อแบล็กกี้อ่ะกูไม่ได้เวอร์นะกูพูดแล้วกูเจ็บหัวใจมากถ้าใครได้ดูการพากย์โปเกมอนการ์ดครั้งแรกของผมของ Official นะเมื่อ 5 ปีที่แล้วชุด First Impact อ่ะ พากย์ในงาน First Impact อ่ะ ผมพากย์แบ็กกี้ว่าแบ็กกี้ครับคือมันไม่มีคน brief กูไงว่าแบบคุณกวินครับคุณกวินสามารถเรียกชื่อตามวรรณยุกต์ปกติของมันได้นะครับไม่มีใครบอกกูแล้วมันเป็นงาน Official ครั้งแรกเปิดตัวการ์ดยิ่งใหญ่ เราก็ไม่อยากผิดผมไม่รู้ว่าผมอ่านแบล็กกี้ผมผิดไหมแต่ถ้าผมอ่านแบล็กกี้อ่ะผมไม่ผิดแน่ๆก็มันเขียนอยู่อย่างนั้นอ่ะ ใช่ป่ะ ผมก็เลยต้องพากย์แบล็กกี้ ทั้งทัวร์นาเมนต์เชื่อไหมมันจะต้องมีแฟนๆโปเกมอนที่รู้จักชื่ออยู่แล้ว แล้ววันนั้นมันจะต้องคิดว่าไอ้กวินเป็นอะไรของมึงวะมึงพากย์ บ้านมึงเหรอแบ็กกี้อะไรมันชื่อแบ็กกี้ มึงรู้เรื่องหรือเปล่าเนี่ยมันต้องมีคนคิดอย่างนี้บ้างแหละแต่แบบ มันไม่มีใครบีบกูไง แล้วไม่อยากทำพลาดอ่ะมันก็เลยต้องแบ็กกี้ไว้ก่อน ทุกวันเนี้ยนะยังมี footage นั้นอยู่เลยนะอยู่ในช่อง Official ในเพจ Official มีอยู่ สิ่งหนึ่งเลยนะที่อยากให้แก้ชื่อโปเกมอนคือเอาวรรณยุกต์กลับมาเหอะบางตัว ไคลิกี้อย่างเงี้ย แล้วผมเล่นเป็น main ด้วยไง แล้วผู้เล่นบางคนที่ผมเจออย่างผมเรียกไคลิกี้อยู่แหละปัจจุบันนะ ผู้เล่นบางคนที่ผมเจอเขาไม่รู้จักไคลิกี้เขาเพิ่งมาเล่นเขาก็เรียกว่าไคลิกี้แล้วกูหงุดหงิดมากเวลามีคนมาเรียกโปเกมอนกูว่าไคลิกี้อ่ะตอนสั่งตีผมเนี่ยผมจะแบบว่า ยิ่งถ้าตอนชนะนะจะสะใจมาก มาเรียกเด็กกูไคลิกี้อ่ะแก้ไม่ได้ละมั้งไม่งั้นชื่อการมันไม่ตรงกัน ถ้ามันมีการแก้มันจะถือให้เป็นชื่อเดียวกันครับ ruling ไม่เปลี่ยนครับผม เกษากระพือเวลาเรียกในหัวผมคือนึกถึงแต่ผี กลายเป็นชื่ออย่างนั้นดีเลยนะ เรียกไคลิกวินได้ไหมโอ้อย่างนี้ได้เลย <laughs> ว่าลิกี้อันเดียว อีบ้า จวนจอนเปิด stream มาเจอเรื่องแบ็กกีเลยเกิดอะไรขึ้น <laughs> ขอบคุณครับแอดจวน ก็พูดเรื่องแบ็กกีนั่นแหละพูดเรื่องประสบการณ์ในการพากย์ฮะ จริงๆนะพากย์มา5ปี ปีนี้ปีที่5จริงๆปีนี้ไม่ได้พากย์แหละเรียกว่าพากย์แบบ official มา4ปีอะเจอเรื่องราวเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวขอเล่นตาที่จบก่อนมีเรื่องนึงให้เล่ามีเรื่องนึงเล่าให้ฟังตอน Asia Festival แต่อยากเล่าให้ฟังมากถึงความรู้สึกในการ ทำงานหน้าวันนั้น แป๊บหนึ่งติดพลังงานตามเมื่อกี้ผมชนะปะวะชนะใช่ไหมกูยังไม่รู้ด้วยซ้ำกูชนะหรือเปล่า เขาเล่น deck อะไรอะมาเชโดะ ซาฟโกแอบขัดใจถ้าเป็นเซิร์ฟโกอันนี้ก็เหมือนกันแม่ง กะจะตั้งใจเล่นแล้วมาเล่าทีเดียวขอพูดหน่อยวะซาฟโก คนตั้งชื่อซาฟโกนี่แม่งแบบบัดซบ ไม่ใช้ไหวพริบสักนิดนึงวะ คือตัวละครมันเนี่ยมันเป็นไอ้ทองทองใช่ป่ะแล้วมันเล่นเซิร์ฟอยู่อ่ะมันแบบกระดานโต้คลื่นแม่งชัดเจนมาก ตั้งชื่อว่าซาฟโก คือภาษาญี่ปุ่นเขาไม่มี สระเออมันต้องเป็นซาฟ เข้าใจก็เข้าใจว่าญี่ปุ่นมันไม่มีแต่ ความตั้งใจของคนที่ออกแบบตัวละครนี้มา เขาก็ต้องการให้มันชื่อเซิร์ฟโกนั่นแหละ ถูกป่ะ เขาต้องการให้มันชื่อเซิร์ฟโก ตอนผมเห็นชื่อไทยครั้งแรกอะซาฟโกผมแบบ ผมอยากจะตีคนตั้งชื่อมากเลย คือไม่เห็นเซิร์ฟที่มันเล่นอยู่หรือไงวะ ไม่รู้เหรอว่ามันคือการเล่นเซิร์ฟมันต้องชื่อเซิร์ฟอะแล้วชื่อเซิร์ฟโกเนี่ย มันเท่ด้วยไง ใช่ไหม แล้วพอมันเป็น meta ในการ์ดเกมเนี่ยเวลาไปเล่นการ์ดแต่ละทีก็จะต้องเจอคนเรียกโอ้ ขอวิวัฒนาการเนี่ยเขาจะเรียกพูดว่าแปลงร่าง ขอแปลงร่างซาฟโกครับ หัวใจผมเนี่ย มันเจ็บ มันกระตุกขึ้นมาทุกครั้งที่ผมได้ยินคำว่าซาฟโก อันนี้ผมว่าผมน่าจะแตกว่ะ ผมใช้นัตสึเมะ ไอ้นี่เขาก่อน ตัดเกมเขาก่อน ใจถึงมากเซเลบี้ตัวนี้ ใจถึงสุดๆ อยากเปลี่ยนมันกลับเป็นเซิร์ฟโกมากๆเลยครับ แม่งมาตั้งซาฟ ฝรั่งเขางงชื่อญี่ปุ่นหลายตัวเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะบูบี้บูเบอร์บูเบิร์น เพราะว่ามัน เนาะภาษาอังกฤษมันไม่มีเรื่องของ วรรณยุกต์ เกลียดซาฟโซ ซับ พี่ซับ พี เอาล่ะโอกาสที่ผมจะ ทอย จั่ว2ใบแล้วเจอ พีเจียดเนี่ยจะเยอะมาก ผมต้องติดพลังงานตัวนี้ เพื่อเอาไปตี90เขาเห็นว่ามันเป็นบูบี้แบบบูบี้อ๋อบูบี้ที่แปลว่าหนมนม <laughs> ผมกำหมัดที่คน ทุกครั้งที่มีคนเรียกว่าโงกุล โงกุลสำหรับผมผมว่าเป็นเคสที่เข้าใจได้นะมันเป็นวัยเด็กที่ มันยังพอเข้าใจอ่ะ หรือกูลำเอียงวะหรือผมอาจจะลำเอียงก็ได้ ผมอาจจะลำเอียงก็ได้ฮะ ทำไมอีร่างสองมันไม่มาสักทีอ่ะ ร่างสามมาแล้วเนี่ย โงกุลเรียกมาตั้งแต่เด็กจริงๆเมื่อก่อนนะต่อยแก โงกุลไง เอ้ยมาสักที นี่ โอ้โหผมติดพลังงานจากมือได้6ใบอ่ะ ตอนนี้ผมหนีนะครับ เอาคริมกันขึ้นไปน็อกแม่งเลย เอ้ยมาเลยเซเลบี้ วันแรกที่ผมเล่นอีเวนต์งูร่าง2ทั้ง2ใบอยู่3ใบสุดท้าย <laughs> เชียอย่างเศร้าเฮ้ยเซเลบี้10 เม็ดเหรอ เชตตามอน แต่ผมชนะ win condition ทั้งหมดอยู่ในมือผมแล้วผมชนะแล้ว เกมนี้ผมได้ชนะไปแล้วไม่ว่ามันจะตีแรงแค่ไหน ปิ้ว ปิ้วปิ้วอุ้ย แกไม่รู้ ว่ามือฉันมีอะไร มือฉันได้มีทุกอย่างพร้อมสำหรับการกระทืบแกแล้วล่ะ ก่อนอื่นเลยเป่าขลุ่ย ไปก่อน ให้มันไม่รู้ว่า มันไม่มีโอกาสรอดแล้วเราค่อยแปลงร่างเดี๋ยวแปลงร่างปุ๊บผมรีบตีเลยผมไม่ยอมให้มันกดยอมแพ้ผมจะรีบตีผมจะกระทืบเซเลบี้ผมจะไม่ยอมให้มันกดยอมแพ้นี่แน่ นี่แน่ เฮ้ยเก่งอยู่นะเด็กเนี้ย เอ้ยใช้ได้ใช้ได้เห็นปะ ขอบคุณสำหรับโดเนทมากเลยครับเด็กนี้แม่งสนุกเอาเรื่อง